สารามาแล้วขึ้นไปแล้วนะครับแล้วก็ขอบคุณมากๆครับี่่แบบางรดัใจเต็มไมดขอบคุณมากครับเอาอย่างนี้พี่ขอหมดเรืใองไสักคนด้ไหมใ้ตัวองใหญ่รัอรักหลงใจ ยูขี่ยังไม่ได้เดินลมแดงครับไม่แน่ใจว่าจะลมมาหรือเปล่าพัน,นย่ายังไม่มาครับ ตรงทีโอทีแจ้งวัฒนาครับมากนะคะเดี๋ยวไปข้างในเลยนะคะแล้วก็ขอเชิญน้องท็อปเอตยังไม่มาเลยจ้าสวัสดีครับสวัสดีครับโอเคนุก็ยังไม่มานะต้อนรับทักทายกับแฟนๆสักนิดหนึ่งนะคะสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับขอเสียงคนอีสานน้วยครับคือผม ดีที่ได้เจอทุกคนนะครับอ่ะต้าหย่งบ้างสวัสดีครับผมนามต้าหยองนะครับมาจากอัลบมระเบียบระเบียบร้อยสิบครับตื่นเต้นนิดนึงครับเพราะว่าคนเยอะมากวันนี้ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้กับทั้งทีมองเราด้วยนะครับครับผมอะถามความรู้สึกเลยกับการมารับรางวัลในครั้งนี้รู้สึกไงบ้างก็รู้สึกตื่นเต้นครับผมแล้วก็ดีใจดีใจมากๆเลยครับที่ได้มาเห็นพี่ๆศิลปินเยอะแต่ก็ต้องไปแล้ว ด้วยอ่าอะ้อะโทษคร,รับครับตัวผนก็ต้องขอบคุณครับผมรูม้สึกตื่นเต้นแล้วก็ติดใจมากๆครับที่ได้ออกไปไล่ามาครับผมขอบคุณมากๆเลบครับผมแสดงความดีด้วยนะครับ เลยสำหรับทีมที่กอนจักตลังข่าวครับพี่อาชนะและพี่ชิสาสวัสดีค่ะเซอร์ไพรส์ไหมที่วันนี้ได้มาเจอกันเนี่ยโหที่สุดเลยค่ะนเป็นประกาศดีเแฟนของพี่ศิลปินเยอะแยะมากมายชายอ้าวถามพี่ทิสากับพี่ชนะนิดนึงรู้สึกยังไงต้องกับการมารับรางวัลครั้งนี้อ่าได้เลยเนี่ยต้องขอบคุณทางผู้จัดนะคะคณะกรรมการศและที่ให้โอกาสพวกเราสวน ความรู้สึกไม่ตื่นเต้นมากเลยแล้วก็เป็นบรรยากาศที่อบอุ่นมากๆค่ะทำตัวไม่บบนืนถตไม่ถูกกันเลย,ยใช่ไหมไมีคุณผู้ชมถามมาในมีอว่าบอกว่าวันนี้จะมีการแบบว่าแกล้งกอณ์ชายบนเวทีไหมเดี๋ยวก่อนลแล้วครับ <laughs> ทำไมล่ะทำไมล่ะไม่เหลือ,อาหารไม่เหลือ ตดเนโดนนนอนวนนีองไปซองกำลังอยู่ที่เน็ตเซี่เลยทักจบอยู่ใครเจอน้องไปตองไปลุกนาบอกกองริการด้วยได้เลยนะครับอ่ะไม่เดี๋ยวขอถ่ายรูปกับพี่ชนะและพี่ชิสาเลยค่ะมาแล้วค่ะมาหมดแล้วครับแต่เห็นแค่ปอยกับแบงค์นะครับขึ้นไปแล้วนะครับ บอกว่ามาตุ้รน